สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
เอา
วันนี้เราอยู่ในเกม เอ่อ Hungry Shark World ซึ่งตอนนี้เราจะมาเล่นฉลามเสือ ฉลามเสือตัวนี้ก็น่าเกรงขาม แต่พอมีอาวุธอันนี้เพิ่มขึ้นมา นี่ตาเลเซอร์ ดู พอมีอาวุธอันนี้ขึ้นมาลดความน่าเกรงขามกลายเป็น ไม่รู้ว่าตามันเป็นอะไร เป็นประมาณ <laughs> โอเคครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Hungry Shark World ผมก็พูดไปแล้วไม่ใช่เหรอ คือสาเหตุที่ผมปลดล็อก ปลดล็อกแบบปลดล็อกอันหลายตาเลเซอร์ได้เนี่ย คือมันก็ไม่ใช่เพราะว่าผมแบบ ไม่ใช่ว่าผมได้มาฟรีนะ คือมันก็ฟรีนั่นแหละ แต่มันต้องรอวันกินปลา เอ้ยเฮ้ย เดี๋ยว มัน มันมีหน้าที่ใน ผมลืมไง มันมีหน้าที่ในการแบบในการยิงศัตรูให้สตัน กิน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 โอ้เฮ้ยปลาเพชรปลาเพชรเอออืมกิน กิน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 โอ้ยติดติด กิน กินกินอืมอืมอืมกินอู กิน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  กิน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  กินอืมกินคนเดี๋ยวเมื่อกี้ทำไมคนมันตัวยาวจัง ตัวนี้บอกเลยว่ามันเร็วมากเลย กินอืม เหลืออีกแค่เอิ่ม เหลืออีกแค่ เอิ่มจำวันนี้ไม่ได้แล้วว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ แต่ที่รู้เอ้ยเอ้ยใช่ใช่ใช่เหลือโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เหลือสามวันผมถึงจะปลดล็อกฉลามไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ที่ผมบอกว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยมันมีในรายวันนะ มีอยู่ในรายวันเป็นไม่ใช่ skin อะเป็น เป็นตัววิเศษที่ต้อง เล่นฉลาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ให้หมด เราต้องเป็นเลเวลตันด้วยนะ แล้วเลเวล เลเวลตันเลเวลยี่สิบห้า นั่นแหละคือผมก็ชอบนะ เพราะว่ามันง่ายดิ ฟาร์มเร็วกว่า Hungry Dragon กับ Hungry Shark Evolution แต่ว่าเสียดายอ่ะ คือตัวนี้ผมเผลอมาเล่นด่านนี้ผม ผมจะโชว์ท่าปลาฉลามบินนะ แต่มันทำได้แค่ของฉลามหัวค้อน เดี๋ยว ผมว่าไปทำแบบฉลามหัวค้อนเลยดีกว่า ใกล้จะได้โชว์ท่าแล้ว นี่เดี๋ยวผมจะโชว์ท่า อยากเป็นสไปเดอร์แมน เออเดี๋ยวทำไมมันทำไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมันทำไม่ได้ เฮ้ย มันต้องบูทเต็มที่ อืมมันไม่ได้นะเดี๋ยว ผมเริ่มงงแล้วว่าทำไมไม่ได้ ตอนนั้นผมยังทำได้นะ อยากเป็นสไปเดอร์แมน สงสัยตอนนั้นมันเป็นบั๊ก หรือว่าต้องอยู่ใกล้ๆชายหาด อืม ไม่ได้ เออ สงสัยจะไม่ได้ เล่นฉลามเสือต่อเลยดีกว่า ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่ต้องไปลองหรอก อืม มาแล้ว กิน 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 ทำไมถ้าอยากเป็นสไปเดอร์แมนมันหายไป อยากเป็นสไปเดอร์แมน โอ้ย ตัวระเบิด ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย เออกินก่อน กินกินเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร เอ้ยอ๋อตัวนี้เด้อตัวนี้ผมกิน เย้ ในที่สุด กว่าผมจะกินได้ คือตัวนั้นเนี่ยมันเกิดอาการบั๊กประมาณน่าจะเกือบเดือนอะเพราะว่าผมเล่นเกมนี้ได้ไม่ถึงเดือนเอง แต่อันเนี้ยคือ คือมันต้องปลดล็อกฉลามตัวตัวที่มันแบบใหญ่ๆก่อนถึงจะกินได้ เฮ้ยกว่าจะกินมันบักบักยังไงก็ไม่รู้ เพราะว่า เพราะว่าตัวนั้นอะมันเป็นฉลามไซส์ เอ็กซ์ เอช แต่ ไซส์ H ไม่ใช่ เอ็กซ์ เอช อันนั้นมันเป็นตัวแรกเลยเออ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  ไม่ใช่หมายถึงตัวนั้นนะ พูดถึง เอ็กซ์ เอช มันเป็นตัวแรกแต่ตัวนั้นมันเป็นไซส์ H โอ้ย คุณเครื่องหมายตกใจ แต่คนละตัวกับสีแดงนะ อื้อกินโอดสารเคมี อื้อบูทเอ้ย โดนอีกแล้ว อื้อโอ้ยเออโอ้ เอ้ยโอ้ยโดนจนได้ เออ กิน อืมอืมรู้สึกฝีมือผมเล่นด่านนี้มันจะ เก่งขึ้นนะ เพราะว่าเนื่องจาก ผมเนี่ยคือตัวเนี้ยมันเป็นสายความเร็ว แต่สายความเร็วที่แท้จริงสำหรับผมมันก็คือ ฉลามสารเคมี โอ้ยที่สามารถกิน แบบปกติมันคือแบบของตัวรังสีกลายพันธุ์แล้วก็มากลายพันธุ์อีกรอบนึง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมก็งงเหมือนกันนะ ก็ ตายเฉย เพชรสิรอ ใช้เพชร อืม เพชรเราจะโกลัส ไม่ใช่โกลัสสิ จะเป็นอมตะชั่วคราว อืม กินไซส์ L ไซส์ L โอ้ยเออเออเรือดำน้ำ กินได้ทั้งขยะ เอ้ย ลืมใส่สัตว์เลี้ยงเนี่ย ผมลืมใส่สัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งที่อยากจะมาโชว์ในด่านเนี้ยก็คือสัตว์เลี้ยงพังระเบิด ซึ่งมันพังระเบิดลูกที่ใหญ่สุดได้ด้วยนะ โอ้ย แต่ไม่ใช่ลูกนี้นะ ลูกยาวๆ ลูกยาวๆ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวเออ กินคนก่อน เออ ตาย กินขยะก่อนกินอะ แล้วจะมาตอนนี้ทำไมฉลามขาว นี่คือสัตว์เลี้ยงที่ผมจะใส่นะ ก็คือผมจะใส่เป็นลูกจระเข้กับตัวนี้ที่พังระเบิดได้ บอกเลยว่าสุดยอดมาก ผมว่าไปด่านน้ำแข็งดีกว่าเพื่อโชว์ skill ของมัน นี่ไง ด่านจำไม่ได้ ไม่ใช่จำไม่ได้หรอก ไม่รู้ว่ามันชื่อด่านอะไร รู้แค่ รู้ รู้แค่ เอิ่ม มันจำไม่ได้ อืม กิน กินไป กินไป กิน โอ้ย ไปผิดทางมันต้องทางนี้ที่มีระเบิดเยอะๆ อาจจะได้ยินเสียงฟ้าร้องหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้ฝนมันเหมือนจะตกอ่ะ เอ้ย ตกใจหมดแมงกะพรุน นี่ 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 ระเบิด เออ พังไปเลย ทำไมสัตว์เลี้ยงผมมันเหมือนตัวใหญ่ขึ้น แล้วก็สัตว์เลี้ยงผมไม่ได้ติดตั้งคราเคนมา คราเคนเนี่ย เฮ้ย นี่ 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 อุ้ย โดนสัตว์เลี้ยง นี่ นี่ โอ้ย เป็น เป็นไง เออ เออ โอ้โห เป็นไง เจ๋งไหม เจ๋งไหม พอเจอลูกใหญ่ก็ต้องหยุด เออ โดนเต็มเต็ม เอ้ย เมื่อกี้ เออ มาโก้ ไซส์ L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  ตอนนี้ช่วงเวลาทำลายระเบิด ทำลายระเบิดนะ ถ้ามีแมปที่มันมีระเบิด เออ ปลาวาฬพิชฆาตเหรอ กินไป อืม เออ เออ กล่องสมบัติโกลัด เออ โกลัด แล้วก็กินหมด โกลัด โกลัด เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ แป๊บเดียวได้มาหนึ่งพันอะ เฮ้ย ผมเริ่มงงแล้วว่าผมจะชินกับด่านนะ รู้สึกว่าตัวนี้มันเก็บตังค์ได้ค่อนข้างง่ายทุกด้านเฮ้ย เฮ้ย อืม มาสิ มาสิ กัดจมูกปลาวาฬพิชฆาตนี่แน่ เออ โดนกินไปสองพัน อืม อืม เออ สงสัยทำไม สงสัยอะไร ฉลามนะ เออ ลูกบอลอยู่ไหน อันนี้มันได้แค่สองร้อยไม่ก็ห้าร้อย ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ เนี่ยกินแบบนี้โกลัด กิน แบบเนี้ยมันคุ้มกว่า เฮ้ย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 ค้าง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  เมื่อกี้เหมือนเออเออ เหมือนเหมือนเกมมันบั๊กเมกาเมกากินได้ทุกอย่าง เอาลูกเราก็ชนอีก อืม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 หนึ่งพันหนึ่งพันอืมอืมอืมเฮดเฮดตัวเฮดโอ้ย โดดจนได้ โอ้ย ลูกอือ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 ทำลายทำลายอือได้เพชร ได้เพชรเฉย มา นี่โอ้ยกินขยะเฉย เอ้ยลืมไป ลูกเรากินแมงกะพรุนไม่ได้ กัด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 อืออือกัดคาง กินโอ้ยเอ้ยลูกอือ ลืมไปไม่ได้ติดตั้งกินแมงกะพรุนช่วยดู กำลัง แอะ ผมว่ามันต้องได้เวลาแล้วแหละที่เราจะมา มาลุยเมืองนี้ เมืองนี้เนี่ยคือผมจะบอกนะว่า ติดตัวใหญ่ๆไว้เลย คือ ติดตัวอะไรรู้ไหม ติดนี่ไง ติดตัว ตัวอักษรอัน S O U T H C H I N A S E ไม่ได้ติดหรอก อันนั้นเป็นชื่อด่านเขา บอกเลยว่า ห้ามเข้าไปถ้าคุณยังไม่มีฉลามไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล หรือว่า หรือว่าหมายตก